ยามเช้า ตอนนี้อากาศก็ฝนตกรินครับ ตั้งแต่เช้าเลย บรรยากาศดีมากครับ วันนี้ไม่ร้อน เวลานี้ก็เวลา6 โมงเช้า วันนี้ผมมาเก็บแฟงอีกแล้วครับ เหมือนเก่าละ เพราะว่าถึงรอบที่จะเก็บแล้วจะน้ำจะใหญ่ เดี๋ยวมาดูเลยครับว่าลูกขนาดไหนที่เก็บได้ในวันนี้ครับ ลูกขนาดนี้ ลูกหนึ่งก็ประมาณ1 กิโลครึ่ง ประมาณ1 กิโล ลูกขนาดนี้เก็บยังไม่ได้ครับ รออีก2 วัน เขาก็เริ่มจะมีลูกเยอะแล้ว เรื่อยๆ ลูกขนาดนี้ก็เก็บได้แล้ว กิโลครึ่งถึง1 กิโลที่ตามท้องตลาดต้องการ แบบตัดง่ายๆเลยครับ วันนี้ผมลืมถุงมือครับ ฝนก็ตก เพราะว่าก็ค่อยหา เพราะว่ามันรก เพราะว่าแฟงมันจะรกมากครับ มีแต่ลูกเล็กๆ เราต้องการลูกที่กองกันอยู่2 ลูกเลย เก็บยังไม่ได้ครับ ลูกนี้ก็เก็บยังไม่ได้ รออีก2 วัน ลูกใหญ่เลยลูกนี้เก็บได้แล้ว นี่น่าจะลืม ลูกใหญ่มากครับลูกนี้ โอ้โห ลูกเริ่มเทิมเลย ลูกยิ่งใหญ่ยิ่งถูกนะครับ แฟง ลูกยิ่งเล็กยิ่งแพง ได้เกินเขาก็ไม่เอาอีก เดี๋ยวไปลองนู้นดีกว่า ก็ผมปลูกไว้ก็น่าจะใช้เวลา2 เดือน ก็เก็บก็นานอยู่ครับ นี่2 ลูกไล่ๆกัน ลูกนี้เก็บไม่ได้นะครับ แต่ลูกนี้เก็บได้แล้ว เดี๋ยวมาให้ดู ลูกขนาดนี้ หวานครับ กำลังกินเลยครับ หวานมากครับ ลูกขนาดนี้ ขณะนี้อีก2 วัน โอ้สุกอยู่2 ลูกเลย ปึ๊บ 2 ลูก เดี๋ยวก็เต็มกระแป้งแล้วครับ เกือบเต็มกระแป๋งแล้ว10 โลแล้วแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมก็ จะขออนุญาตเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับกับบรรยากาศตอนเช้าฝนตกลินครับสวัสดีครับ